ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นยังไม่รู้เกี่ยวกับฮีโร่ใหม่ Angela เรื่องที่ หนึ่ง เช่นเดียวกับตัว melee ตัวอื่นนะครับ Angela ก็มี Animation Cancel เช่นกันนะครับเวลาโจมตีแต่เป็นในร่างบินนะและต่างจากตัวอื่นนิดนึงคือตัวอื่นนั้นมันต้อง melee ทีหลังแต่ Angela นั้นต้อง melee ก่อนนะครับก็คือการกด melee แล้วตีธรรมดานะครับต่อจากนั้นมันจะเป็นการ damage เพิ่มแล้วก็ตีเร็วกว่าเดิมด้วย แล้วที่จริงมันมีอีกอันหนึงนะครับก็คือคุณกด melee ต่อยแล้วก็โล่หลังจากนั้นได้นะครับมันเป็นการ cancel หอกนิดๆแต่โล่นั้นมันมี cooldown นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นมันทำย้ำไม่ได้นะแต่ melee กับต่อยเนี่ยทำได้นะครับเรื่องที่สองหอกของ Angela นั้นมีระยะทั้งหมดหกเมตรนะครับนั่นหมายความว่า Angela นั้นสามารถต่อยทะลุแบบ The Thing ได้นะครับถ้าศัตรูนั้นเรียงกันและอยู่ในระยะ หก เมตรนะครับ เรื่องที่สาม skill E ของ Angela นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่สูงแค่ไหน damage จะเท่าเดิมนะครับแต่ถ้าคุณกด E โดนศัตรูแบบตรงๆนะครับ damage มันจะแรงกว่า E แบบรอบๆนะครับเรื่องที่ สี่ การฟันขวานรอบที่สี่นะครับมันจะมีแอนิเมชันใหม่นะครับแล้วก็ damage มากกว่าเดิมด้วย ในการฟันธรรมดาเนี่ย damage จะ สามสิบนะครับแต่ถ้ารอบที่สี่เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันฟันด้วย สอง ขวานนะครับซึ่งมันจะ damage ห้าสิบนะครับมากกว่าเดิม และมันจะเป็นการ dash เล็กๆด้วยเพราะฉะนั้นคุณสามารถกะรอบที่สี่นะครับเพื่อใช้ในการ dash หนีกลับได้ด้วยนะครับนอกจากการตีอย่างเดียวนะ
คุณกำลังหาร้านเติมเกมที่ทำให้คุณได้ skin ที่คุณจับจ้องในราคาที่ถูกกว่าหรือไม่ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ต่อมาเรื่องที่ ห้า การเก็บ stack การบินของคุณนะครับ ยิ่งคุณเก็บ stack ตรงกลางนะครับที่คุณเห็นตรง crosshair เนี่ยมากเท่าไหร่ damage ของหอกครั้งต่อไปคุณก็จะมากเท่านั้นนะครับ แล้วคุณมีวิธีการเก็บ สอง แบบนะครับ อย่างแรกก็คือการบินธรรมดา อย่างที่ สอง คือการใช้โล่กัน damage นะครับ แต่คุณต้องโดน damage นะครับ ถ้าไม่โดนมันจะไม่นับนะครับ เรื่องที่ หก skill shift ของคุณนะครับหรือ skill พุ่งชนศัตรูเนี่ยมันทำให้คุณไม่สามารถรับการ knockback หรือว่าการเด้งขึ้นได้นะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า skill ซี ซี คุณยังโดนอยู่ดีนะเท่ากับว่าตอนที่คุณพุ่งนั้นคุณยังโดน stun ทุกรูปแบบได้นะครับแต่ที่คุณไม่โดนคืออย่างเช่นอะไร การผลักของ Invisible Woman ulti ของ The Thing ulti ของ Namor ถ้าคุณใช้ shift นั้นคุณจะไม่โดนล้มหรือว่าคุณจะไม่โดนผลักออกไปนะครับมันจะไม่กัน stun นะแต่จะกันพวกประเภทนั้นแทนนะครับพวกที่ทำให้การเคลื่อนที่ของคุณไปอยู่อีกที่หนึ่งเรื่องที่เจ็ด skill หอกของคุณมี knockback นะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาไปใช้ในการผลักคนออกได้นะครับโดยที่คุณสามารถต่อยทีหลังให้เขาเด้งไปไกลกว่าเดิมได้อีกนะครับเนื่องจาก skill ต่อยคุณก็มี knockback นะเรื่องที่แปด skill shift ของคุณนั้น shift ได้มากกว่า หนึ่ง คนนะครับเรื่องที่ เก้า ขวานของคุณนะครับมันตีได้มากกว่า หนึ่ง คนนะครับแค่ศัตรูนั้นต้องอยู่ใกล้กันมากนะครับเรื่องที่ สิบ skill ทุ่มของคุณนะครับหรือ skill E นั่นเองมันให้ทั้ง move speed เลือดเพิ่มทั้งกับทีมและตัวคุณเองด้วยนะครับโดยที่มันขึ้นอยู่กับการฟันนะครับฟันหนึ่งรอบจะเพิ่มเกราะทั้งหมด สามสิบนะครับแต่ถ้าใครจะเอาต้องอยู่ในวง skill นะครับสิบเอ็ด skill shift ของคุณนั้นหรือ skill พุ่งนั้นมีอีกวิธีหนึ่งในการพุ่งใส่ศัตรูแบบง่ายๆนะครับคือคุณสามารถพุ่งติดพื้นไปได้เลยนะครับแล้วมันจะอัตโนมัติทำการเด้งขึ้นมาให้เองนะครับมันทำให้เล็งศัตรูที่อยู่บนพื้นง่ายกว่านะครับบางทีเรื่องที่ สิบสอง ulti ของคุณไม่มีระยะนะครับเท่ากับว่าคุณจะปาจากตรงไหนใน map ก็ได้นะแต่ต้องระวังนะครับเนื่องจาก skill ทุ่มของคุณที่ต่อจาก ulti นั้นมีระยะนะครับเรื่องที่ สิบสาม ตอนคุณเปิด ulti นะครับมันจะมี skill ทุ่มมาให้คุณอีกอันหนึ่งนะครับ skill ทุ่มนี้นะครับมันจะไม่ stack กับ skill ทุ่มตอนบินนะครับเพราะฉะนั้นคุณควรจะใช้แยกกันไม่ควรจะใช้พร้อมกันนะครับเนื่องจาก damage ทุกอย่างมันจะเท่าเดิมหมดเลยนะใช้ซ้อนกันไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับมีแค่ damage ตอนทุ่มนิดนึงเรื่องที่ สิบสี่ ulti ของ Angela นะครับทะลุโล่เกือบหมดเลยนะครับยกเว้นโล่ที่เป็น bubble อย่างเช่นของแมนิโตกับฮักนะครับเอม่าด็อกเตอร์สเตรงแล้วก็โล่อีกแบบหนึ่งของแมนิโตเนี่ยทะลุหมดเลยนะครับ ulti ของ Angela สามารถปาทะลุเข้าไปได้เลยเรื่องที่ สิบห้า หอกของ Angela นะครับมีเลือดทั้งหมด พัน นะครับและคุณสามารถปาติดตรงไหนก็ได้ครับแม้แต่กำแพงก็ตามนะเรื่องที่ สิบหก ถ้าคุณพยายามจะเดินใน ulti ของ Angela นะครับการเดินธรรมดาทำให้คุณเคลื่อนที่ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าการใช้ skill dash หรือการกดกระโดด มันจะทำให้ skill ulti ของ Angela เนี่ยดึงตัวคุณกลับเข้าไปนะครับในขณะที่ถ้าคุณเดินปกติเนี่ยมันจะไม่ทำนะครับโบนัสถึงแม้คุณจะไม่สามารถ dash ออกจาก ulti Angela ได้นะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นบางตัวนะครับอย่างเช่น ulti ของเวนอมไซล็อกเจฟหรือไม่ก็ skill ชิปเนมอร์นะครับสามารถหลุดได้ทันทีเลยนะครับถ้าคุณใช้ตอน Angela ยึดคุณ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอให้เป็นวันที่ดีของดีที่สุด